สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel ค่ะ พามาตกปลาค่ะอันอันนี้ตัวแรกแหกหมานเลยค่ะนี่ตัวนี้ เป็นปลา ตะโกก เอาเอาไส้มันไปทำปลาไอ้นั่นไตปลาได้นะคะทุกคนปลาตัวนี้ไส้มันจะไม่ค่อยมีอะไรมีแต่ลำไส้แล้วก็ปอดแค่นั้นนะคะแล้วก็เอาเราก็เอามาหมักหมักทำ ไตปลานะคะแล้วมาแกงไตปลากัน ที่ที่ใต้ลุงเหิมบอกว่าแกงไตปลาแกงพุงปลามาสัน นั่นแหละ ตัวแรกแหกหมานค่ะตัวนี้ค่ะทุกคน ไปตกอยู่คลองมหาสวัสดิ์นะคะมันจะยาวไปไม่รู้ตรงไหนของลุงพาไป เพื่อนก็เยอะตรงนั้นนัดพบกันวันหยุดนะคะแต่แต่วันหยุดไม่ใช่วันพระนะคะอันนี้ไปตกตอนวันที่ยี่สิบแปดนะคะทุกคน ยี่สิบแปดหยุดกันก็เลยพากันไปตกปลาเนี่ยค่ะตัวแรกแหกหมานนะคะลุงเหิมก็จะเอาใส่กระชังไว้แต่มันไม่ตายนะคะใส่กระชังแล้วมันก็จะลอยน้ำอยู่นะคะพอเวลาเรากลับเราก็เอาใส่ถุง เราเอากลับบ้านยังตัวเป็นๆอยู่ค่ะทุกคนเอามาแกงส้มอร่อยมากเลยพอดีตรงแถวนั้นก็จะมีสวนสวนซื้อผักบุ้ง <laughs> ซื้อผักบุ้งแกงส้มอร่อยมากเลยปลาสดๆทุกคน เนี่ยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปค่ะที่ริมคลองเราก็จะมีต้นไม้นะคะดอกไม้ดอกไม้สวยงามมากค่ะดอกทองอุไรนะคะ กำลังออกดอกแล้วก็จะมี ฝูงผึ้งอะค่ะผึ้งมามามา มาดูดน้ำหวานนะคะ วันนี้ลมลมแรงค่ะทุกคนลมแรงมากนะคะเนี่ยก็จะมีเรือพายด้วยนะคะชีวิตริมคลองนะคะ บ้านริมน้ำเขาก็จะพายเรือไปตลาดนะคะตลาดตรงหน้าวัดนะ ก็จะซื้อแล้วก็ขากลับมาก็จะมี <laughs> มีเก็บเรือเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนเนี่ยชีวิตริมคลองหาดูยากมากเลยค่ะเหมือนในสมัยโบราณเลย ค่ะดอกไม้สวยๆ แล้วก็จะมีผึ้งนะคะมาดูดน้ำหวานนี่ค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยทุกคนค่ะหลังจากทำงานเครียดๆแล้วก็เราก็มา ผ่อนคลายมาเที่ยวนี่ค่ะมีผึ้งน้อยจ้ะขอบคุณนะคะทุกคน